พามาเบิ่งต้นไม้ครับพี่น้องครับต้นไม้แถว ตำบลไผ่ครับผม ต้นไม้ครับผมเบิ่งดูแล้วอื้อร่มรื่นบ่ครับธรรมชาติบ่ ตัวอย่างเลยครับผม เบิ่งพี่น้องอื้อต้นนี้ยังนี่ บักใหญ่เลยครับ เบิ่งเขาจะเบิ่งทางหน้าอบตก็มีต้นใหญ่ๆครับผม เบิ่งเถอะครับทางนี้เป็นดินหินแดงครับผมหินแดง เป็นดินภูเขาไฟครับผม เบิ่งพี่น้องต้นใหญ่แห้งครับ ฝนตกแห้งที่นี่ห้อยให้น้ำไหลครับผม เบิ่งพี่น้องยางนา หน่วยแล้วมั้งครับสงสัย มีคนมาเก็บไปแล้วครับเก็บหน่วยเก็บหยังไปเอ่อเอาไปทำ พันธุ์ครับผมเอ่อ เอาไปเพาะพันธุ์นะครับผม โอ้ต้นใหญ่ครับ สูงครับผมขนาดติดกันนี่ครับปลูกติดกันนี่ครับเบิ่งดูล่ะ ใหญ่เลยครับอุ้ย แม่นไว้แล้วครับผมผุนมีแต่ต้นไม้ไว้เลยครับต้นนี้มักต้นไอ้อันนี้ใหญ่บักใหญ่เลยครับผม ยางนาครับ ไอ้พายเบิ่งข้างหน้าครับผมนี่ เดี๋ยวต้นใหญ่กันนี่ แล้วทางกันใหญ่ครับมีแต่ต้นใหญ่ อายุน่าหลายร้อยปีแล้ว ผมว่าน่าจะร้อยหลายร้อยปีแล้วครับ เบิ่งดิล่ะ นี่ครับนี่อบต ตำบลไผ่ครับผม ยัง เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้ดิล่ะถึงยาเบิ่งข้างนอกครับ เยี่ยมชมต้นไม้ครับผมนี่ ต้นไม้ เป็นแม่นเบิดอะไรข้างหลัง เบิ่ง นี่ครับผมเบิ่งต้นไม้ยางนาครับผม เป็นต้นใหญ่กัน นี่ครับผม อบตไผ่ครับผมอยู่ทางไป ไปกันครับผมทางไป รัตนะไปโอ้ไป ศรีสะเกษไปอุบลไปเส้นนี้เลยครับ อ่าต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มากครับยางนา ใหญ่มากเลยครับผมคือ ครับผมใหญ่มีต้นใหญ่เลย ต้นไม้ สูงครับ ข้างหลังก็แม่นไว้แล้วครับข้างหลังก็แม่นต้นยางนาไว้แล้วข้างหลังกันนู่น ข้างหลังก็มีแต่ต้นไม้แหละครับผมต้นใหญ่ๆนั่นเลย แต่ว่าทางพุ่นก็หลายกันครับผมทาง บ้านดูทางไอ้ ทางตำบลธาตุครับผม ไม้หลายเบิดอ่ะ นี่ก็ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายออกไปก็ มีไฟไป บ้าน พรสวรรค์ครับผม มึงด้วยนะครับผมมันต้นไม้เนี่ยไปเห็นกับต้นยางเลย ต้นไม้ข้างนี้สิปลูก ต้นยางนาครับผมยางใหญ่ หายากอยู่ไอ้ ต้นบากบ่ค่อยเห็นปานใดครับผม ทำไมเบิ่งครับผมคลิปประสานครับ เห็นแล้วก็สดชื่นครับผม แต่ว่าเวลาฝ่าห้องนะฝนก็บ่เป็นตาอยู่ไกลนะครับ ต้องระวังนะครับผม เบิ่งครับเออ สุดยอดพี่น้องสุดยอด ฮ้อนครับ แต่เข้ามาข้างในเย็นครับผม นี่ครับผมฝากครับผมพี่น้องครับ ไม้สักก็งามครับผมไม้สัก สักทองครับ สักทอง สักทองรอบสนามครับผม โรงเรียนตัวอย่างครับผม ด้าน การพัฒนาแล้วก็ธรรมชาติครับผม อนุรักษ์ต้นไม้ครับผมนี่ครับ เป็นแบบอย่างที่ดีครับผม ฝากครับพี่น้องครับสวัสดีครับ